บาทเลย อ่ะเพิ่นพาไปนะคะ
พี่น้องเอ้ย
เพิ่นพาแม่น้องแก้มไปนะคะ แม่น้องแก้มก็ตามก้นเพิ่นไปนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำตกห้วยจันทน์เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นหล่นคล้ายๆว่าเป็นตะพานหน่อยๆนะคะหล่นอ่ะไปก็ไปนำเพิ่นค่ะ
ไปก็ไปเอ้า
ไปแล้วค่ะ <laughs> ข้ามขึ้นมาได้แล้ว
เออ
โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าทุกๆคนนะคะมื้อนี้ แม่น้องแก้มก็มาเฮ็ดหน้าที่แทนน้องแก้มเหมือนเดิมนะคะ แต่เช้าน้องแก้มไปโรงเรียนนะคะ มื้อนี้ก็คือ แม่น้องแก้มก็สิมาส่งหมูแม่พันธุ์นะคะ มาส่ง ในเขตจังหวัดศรีสะเกษนะคะมื้อนี้มาแต่เช้ากับแม่พันธุ์แปดแม่นะคะ ซึ่งแม่พันธุ์ชุดนี้เพิ่นก็สั่งแม่น้องแก้มเป็นพิเศษนะคะ ขอท้อง สองเดือนขึ้นไป แต่ว่าหมูที่แม่น้องแก้มเอามาส่งนั้นเป็นหมูที่แม่น้องแก้มบ่ได้ผสมพันธุ์เองนะคะ เป็นหมูที่จับมาจาก ลูกฟาร์มลูกค้าที่แม่น้องแก้มเคยไปซื้อลูกหมูนำนะคะ เพิ่นก็ได้ขายออกเนื่องจากช่วงนี้จังหวัดอุบลน้ำขึ้นนะคะ เพิ่นก็บ่มีหม้องเลี้ยงเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยขายแม่พันธุ์ออกมาก่อน แล้วก็สิเริ่มเลี้ยงใหม่ในช่วงหน้าแล้งนะคะ ก็เลยได้เอามาส่งกับคุณพ่ออยู่ทางฝั่งศรีสะเกษนะคะ รวมทั้งเบิดแปดแม่นำ กันนะคะ ก็มีแต่แม่ ใหญ่ๆงามๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือมาแต่เช้าเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าหมูเฮาสิได้บ่ฮ้อนนะคะ ใกล้สิถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศข้างทางไปนำกัน เดี๋ยวเฮาไปฮอดคอกหมู เดี๋ยวแม่แก้มก็สิถ่ายรูปแม่พันธุ์ที่เอามาส่งให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ โอ้ยกำลังกำลังคล้ายๆว่าลงเนินนะคะ วิวข้างทางก็งามแฮงนะคะ ก็สิเป็น ฝั่ง ฝั่งชายแดนของจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะคะ ก็สิเป็นภูเขาแหน่จักหน่อยนะคะ บรรยากาศดีนะคะ เหมาะกับการเลี้ยงหมูเลยนะคะ คืออันนี้คุณพ่อเราได้สั่งหมูแม่พันธุ์กับแม่น้องแก้ม แม่น้องแก้มเคยมาจับ ลูกหมูกับคุณพ่อไปแล้วรอบหนึ่งนะคะช่วงประมาณ สามเดือนที่แล้วได้นะคะ คือตอนแรกคุณพ่อเพิ่นเลี้ยงอยู่สี่แม่นะคะ ตอนนั้นเราก็ได้ซื้อขายลูกหมูไปนำกันแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็คือได้มาซื้อแม่พันธุ์นำกันนะคะ แม่น้องแก้มก็สิเอามาส่งเพิ่นถึงหมูออกลูกแล้วเราก็สิเที่ยวมาซื้อลูกหมูนำกันเหมือนเดิมนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากซื้ออยากขายลูกหมูแม่พันธุ์หมูก็ ทัก หรือว่า คอมเมนต์ใต้คลิปน้องแก้มมาได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จั่งค่อยมาซื้อขายกัน ถ้าอยู่ในเขตที่แม่น้องแก้มไปซื้อขายได้นะคะ แม่น้องแก้มก็สิ ไปซื้อให้ นะคะ แล้วก็ขายให้ แล้วก็มาส่งให้นะคะ ในการมาส่งแม่น้องแก้ม ก็สิคิด ค่าส่งเพิ่มจาก ราคาตัวหมูนะคะ แต่ว่าถ้าไปรับเองก็คือแม่น้องแก้มก็บ่ได้คิดส่วนนี้นะคะ ไปรับเองคือไปชมหมูแล้วก็ติดกรง ถ้าว่าสิซื้อแม่พันธุ์นะคะก็ติดกรง หลังรถไปนำจั่งซี้นะคะก็รับหมูกลับมาเลย ตัวนี้ก็บ่ได้คิดเพิ่มนะคะ แต่ว่าถ้าสิไปชมแบบว่าชมฟาร์มแม่น้องแก้มแล้วก็เลือกแม่พันธุ์ไว้ จองแม่พันธุ์ไว้ให้แม่น้องแก้มมาส่งให้ก็คิดค่าส่งเพิ่มนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าหมูที่แม่น้องแก้มจับเข้ามาก็บ่ได้คิดกำไรหลายนะคะ คิดแต่ค่าเลี้ยงก็อยู่ประมาณแค่ตัวละห้าร้อยจาก ผู้ที่แม่น้องแก้มซื้อมานะคะ อันนี้ก็เลยต้องขอค่าขนส่งเพิ่มนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้ว เดี๋ยวแม่น้องแก้มก็สิพาไปเบิ่งตอนที่เอา หมูแม่พันธุ์ลงนำนะคะ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งนำกันเลยจ้า นะคะ ทางที่ สิลงเอาหมูไปส่งนะคะ น้ำกำลังไหลเลยนะคะ หม้องนี้ก็สิเป็นส่วนหนึ่งของทางที่น้ำตกห้วยจันทน์ไหลนะคะ แม่น้องแก้มคือจั่ง เป็นจั่งใดน้อ
เมียน
น้ำกำลังไหลเลยนะคะ ไหลตาดๆเลย อ่ะเพิ่นพาไปนะคะ
พี่น้องเอ้ย
เพิ่นพาแม่น้องแก้มไปนะคะ แม่น้องแก้มก็ตามก้นเพิ่นไปนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำตกห้วยจันทน์เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นหล่น คล้ายๆว่าเป็นตะพานน้อยๆนะคะหล่นอ่ะไปก็ไปนำเพิ่นค่ะ
ไปก็ไปเอ้า
ไปแล้วค่ะ <laughs> ข้ามขึ้นมาได้แล้ว โอ้ย แม่น้องแก้ม หัวใจหล่นอยู่ตาตุ่มหมดนะคะ แต่ก็ผ่านมาได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ ไปต่อเลยจ้ะ อ่ะ ไปค่ะ เพิ่นเป็นทาง ไปคอกหมูเพิ่นนะคะ เพราะว่าคอกหมูเพิ่นบอกว่าอยู่ในไร่นะคะ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ คำว่าไร่นี่หมายถึงทางบ้านแม่น้องแก้มมันสิอยู่ในภูในเขานะคะ ข้ามมาแล้วนะคะ ข้ามน้ำตกห้วยจันทน์มาแล้ว
เอาน้องแก้มมาน้องแก้มสิ สั่นเบิดได้นี่
แม่นค่ะ น้องแก้มเป็นคนที่ย้านนะคะ ย้านความสูง ย้านน้ำนะคะ แม่ แม่พามาเที่ยวน้ำตกห้วยจันทน์เทื่อหนึ่งนะคะ บ่กล้าย่างนะคะ บ่กล้าย่างข้าม ย้านแรงนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราก็ใกล้สิฮอดคอกหมูเพิ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งคอกหมูนำกันเลยจ้ะ แม่น้องแก้มเข้ามานี่นะคะ ยังบ่ทันฮอดไร่เพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่า ในนี้ก็ เป็นคล้ายๆว่าทางจอกหลอกเข้ามาในสวนยางซื่อๆนะคะ ถือว่าเข้ามาเลิกเติบแล้วนะคะ สงสัยใกล้ฮอดแล้วค่ะ เพิ่นพาเลี้ยวแล้ว อือ แม่นแน่เลยค่ะ เมื่อกี้นี้ อันนั้นเขาเอิ้นว่าหยัง หมาของเพิ่นนะคะนี่ค่ะ บ่แล่น แล่นลัดมานะคะ แม่นอีหลี เพิ่นบ่แล่นมานำทาง เป็นแบบว่านำหน้าเจ้าของเพิ่นมานะคะ บัดนี้พอมาหม้องหนึ่งเพิ่นแยก แยกออกจากถนนใหญ่นะคะ ตัดเข้ามาในสวนยาง เพิ่นรู้ทางนะคะ มาแล้ว ฮอดแล้วนะคะ
ทุลักทุเลแฮงเลย
ทุลักทุเลบ่น้องแก้มว่า อึ๊ ส่งถึงหม่องนะคะ ไกลปานใดก็ฮอดหม่องนะคะ ค่ะ
ไปนี่เลยบอก
มาฮอดแล้วนะคะ กำลังกำลังตื่น <laughs> หมูแก่กำลังตื่น อันนั้นยังนอนอยู่นะคะ อันนี้เป็นแม่แรกที่สิปล่อยลงนะคะ คอกหมูเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ในสวนยางนะคะ บรรยากาศดีแฮงแต่ว่ามีข้อดีอย่างหนึ่งคือเพิ่นกางมุ้งให้นะคะ อันนี้คือยุงก็สิบ่ได้รบกวนนะคะบ่ได้รบกวนหมูเฮา
ตื่นไป
เนี่ยค่ะ
มันก็ตื่น
กางมุ้งให้เฮ็ดคอกแบบดีเลยนะจ๊ะ
โอ้เขาไปเองมันเพื่อนเนาะ
เข้าคอกแล้วนะคะ คอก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  ไปแล้ว
หลายตัวเห็ดครับ
เฮ็ดหยังนะคะ หมูคอกพ่อเพิ่นนะคะ ตอนนี้กำลังกินหญ้าเลยนะนานแสบแห้งนะคะ ดึงขวกขวกเลยนะคะ เพิ่นมักได้ค่ะ เป็นประเภทหญ้าหวานหญ้า เนเปียนี่นะคะ หมูป่าเพิ่นสิมักอันนี้ก็สิเป็นแม่เก่าของพ่อเรานะคะ อยู่นี่ก็มีอยู่แล้วห้าแม่นะคะห้าหกแม่แม่น้องแก้มก็มาเติมให้เพิ่นอีก แปดแม่นะคะคลอดแล้วบ่พ่อ พอแล้วว่าคลอดแล้วนะคะ ปูนพุ่นมวนแห้งนะคะ คือเพิ่นพอเพิ่นเฮ็ดเป็นคอกปล่อยไว้นะคะ นี่นะคะ ดุดเลยนะคะเมื่อวานสำรวจคอก <laughs> แบบดุดเลย นี่นะคะ คลอดแล้วเนี่ยค่ะ ลูกกำลังเป็นตาสั่งเลยนะคะ โอ้ยอ่อนสอนนำนะคะ พุ่นค่ะอวยยั่วอยู่นะคะ เมืองลูกหมูนำกันค่ะ เนี่ยค่ะ ปีนี้นะคะ ราคาลูกหมูกับแม่น้องแก้มก็ถือว่าราคา ดีนะคะ ถึงสิเป็นช่วงเข้าพรรษาอยู่ยังพันออกพรรษานะคะ ลูกหมูตอนนี้ก็ถือว่าราคาแพงนะคะ แม่น้องแก้มก็ยังจับกับลูกค้าในราคา เอาเอาหมูสิเข้ามาแล้ว พ่อน้องแก้มอ่ะ อ่ะเดี๋ยวสิรัดตัวนี้ให้น้ำเพื่อสิออก อ่ะไปลูกเข้าไปทางในก่อนเดี๋ยวหมูมาหา นะคะแม่น้องแก้มตอนตอน <laughs> อยากกินยากับหมูแล้วนะคะ ดุดดุดหายา มาแล้ว อันนี้สิเป็น หมูแคะนะคะ อันนี้กระทองใหญ่คือกันค่ะ
แต่ในความคิดผมที่ผมอย่างนะ
อีกบ่โดนนะคะ
มันไหนก็เนี่ย แต่ว่าคนอื่นอย่าง ผมก็ไม่รู้ว่าคนอย่างแนวไหน
นะคะ อันนี้ก็นมลงแล้วนะคะ ไก่แล้วนะคะ น่าสิประมาณอีกเดือนหนึ่งบ่รุดนี่นะคะก็สิได้ลูกเพิ่นแล้วนะคะ ได้รุ่นลูกนะแล้วนะคะ หิวหญ้าอยากกินหญ้ากับหมูเดี๋ยวแม่น้องแก้มสิลอย ขอในเด้อเดี๋ยวยินอยู่บ่ขอหญ้าแน่ นี่ค่ะอ่ะอะลูก ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะคะแม่น้องแก้มจับขึ้นรถมาก่อนยังไม่ได้กิน นี่ค่ะก็เป็นไอเดียหนึ่งในการเฮ็ดคอกนะคะแม่น้องแก้มก็บอกว่าเลยว่าเป็นไอเดียที่ดีแฮงนะคะคือเพิ่นสิใส่ตะไคร่อ้อมทั้งข้างนะคะ แล้วก็สิปล่อยรวมแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือการเฮ็ด ที่กันยุงนะคะนี่ก็คือข้อดีอย่างหนึ่งในการเลี้ยง หมูเลยนะคะเพราะว่ายุงนี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญในการ เลี้ยงหมูนะคะเป็นศัตรูอันหนึ่งเลยแหละในหมูนะคะคือถ้ายุงมากัดลูกหมูนี่ลูกหมูเฮาสิขึ้นตุ่มแล้วเฮาสิบ่ได้ขายนะคะ แล้วก็เป็นการรบกวนในการนอนของแม่หมูนำนะคะ <laughs> มักแฮงนะคะดู สำรวจแบบใหญ่เลยค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดอยากเฮ็ดคอกหมูสไตล์นี้ก็ อันนั้นเอาไอเดียนี้ไปทดลองเฮ็ดได้นะคะ <laughs> ดีแฮงค่ะอันนี้ก็คือคอกนี่สำหรับคลอดนะคะแม่ใด ท้องใหญ่แล้วเพิ่นสิไล่เขาคอกนี่นะคะไว้สำหรับคลอดเป็นคอกเตรียมคลอดนะคะ ลองแก้มสิถ่ายมันชัดๆเลย เฮ้ยนี่นะคะเป็นคอกเตรียมคลอด นี่ค่ะ สุดยอดไอเดียเลยนะคะ มาอีกแล้วค่ะแม่หนึ่ง ท้องแบบใหญ่เลยนะคะ ท้องใหญ่จนหลังแอนเลยค่ะกว่ากว่าสิออก
นี่แล้วตัวสีไหนกำไรกับตัวนี้ที่กับตัวหยาวอ่ะนี่ที่
ถ้าใกล้สิออกนี่หลังสิแอนแห้งกว่านี้นะคะตอนนี้แบบว่า ท้อง อันนี้ก็ยังแอนขนาดนี้แล้วค่ะ พอเราหอบหญ้าหวานมาให้นะคะตอนแรกไปแย่งหมู <laughs> แม่น้องแก้มก็เลยไปแย่งเอาอีกคอกหนึ่งมาให้เพิ่นไปลูกไปเขาปุ่นไปกินพุ่นเด้อนะคะ นี่นะคะคือข้อดีการเลี้ยงหมูป่าเฮานะคะอีหยังก็กินได้นะคะเฮาบ่ต้องไปอาศัยว่าเฮาต้องซื้อหัวอาหารมาเลี้ยงนะคะ มีหยังเพิ่นก็กินได้นะคะ ถ้าเพิ่นได้อยู่บริเวณปล่อยกว้างแบบนี้แฮงแต่แนวมักเพิ่นเลยนะคะนี่ล่ะ คือความสุขของหมูอย่างหนึ่งนะคะการที่เฮาได้อยู่หม้องกว้างๆจังซี่นะคะ ดุดเป็นดุดนะคะ เพิ่นน่ะ เอาไปลูกเข้าคอก
ผมบอกเพิ่นก็ว่าเพิ่นหาตัวซ้ำนี่นะครับ
นี่ค่ะ
หาเงินทอง ทองเพิ่นก็ว่า
ไปลูกตัวนี้สิเป็นคอกงัวเก่าของพ่อเพิ่นนะคะเพิ่นก็เลยได้เช่าเลี้ยงงัวมาดัดแปลงเป็นเอาคอกหมูนะคะมาอีกแม่หนึ่งนะคะ
อันนี้ออกสไตล์ป่า นี่ก็
ไปยืนน้ำกันเด้อบัดนี้ ไปลูกไปเข้าไปอีกแล้ว
แล้วครับบอกอย่างตัวเพิ่นไปขอดก็สิไปขอดที่มุมๆนะ ตัว
ไปลูกไปคุณคุณ มันมาเลี้ยงลูกเก่งๆเด้อลูกเด้อ ค่ะในคลิปนี้แม่น้องแก้มก็มาส่งหมูพอเราแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เมืองหมูนะคะ แต่เราตัวม้วนแห้งนะคะ กับ อันนั้นคอกไม้เพิ่นกวางๆนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ แม่น้องแก้มก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เขามาติดตามรับชม คลิปให้น้องแก้มนะคะ อยากซื้ออยากขายหมูป่าหมูดำกะทักทายกันเข้ามานะคะ ค่ะ ในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ